สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของ ความดันในของไหลนะครับ ความดันของไหลก็คือพวกที่เป็นสิ่งที่ไหลได้นะครับอากาศก็ถือว่าเป็นของไหลนะครับของเหลวต่างๆนะครับ ความดันเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ชนิดนะครับ2ชนิดนะครับ ก็คือความดันเกจนะครับกับความดันบรรยากาศนะครับโดยทั้งสองอันนี้รวมกันจะเรียกว่านะครับ จะเรียกว่าความดัน สัมบูรณ์นะครับ นะครับ ความดันเกจก็คืออะไรนะครับก็คือความดันที่เกิดจากน้ำหนักของของเหลวนะครับ หาความดัน P นะครับ P คือความดันนะครับเท่ากับ rho GH นะครับ ด้านขวามือนี้นะครับ ซึ่ง rho คือความหนาแน่นนะครับ ความหนาแน่นก็คืออะไรความหนาแน่นก็คือมวลหารปริมาตรนะครับ อันนี้โรบางทีครูก็เขียนอย่างนี้นะครับ P นะครับ rho GH นะครับ G ก็คือส่วนใหญ่เราใช้10นะครับ H ก็คือความลึกนะครับ โรคือมวลหารปริมาตรนะครับ มวลก็ต้องเป็นหน่วยกิโลกรัมนะครับ ปริมาตรก็เป็นลูกบาศก์เมตรนะครับ ส่วนความดันบรรยากาศคือ PA นะครับก็คือความดันที่เกิดจากน้ำหนักของอากาศนะครับที่กดทับบนผิวของของเหลวลงมาก็คือเป็นดังรูปนี้นะครับ ก็นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า นอกจากถ้าเกิดเราอยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะโดนแรงกดของ น้ำ ก็คือความดันเกจแล้วก็ความดันบรรยากาศ ความดันบรรยากาศเนี่ยมีค่าที่สูงมากเลยนะครับ ก็คือ 100,000 นะครับนิวตันต่อตารางเมตรนะครับก็คือความ กว้าง1เมตรยาว1เมตรเนี่ยจะมีแรงกระทำถึง 100,000 นะครับ นิวตันหรือ 10,000 กิโลกรัมเลยนะครับ เหมือนเอาของ 10,000 กิโลกรัมนะครับก็คือ 10,000 กิโลกรัมก็คือ10 ตันนะครับ ใน1ตารางเมตรนะครับ ถ้าเรียนวัดกว้าง1เมตรนะครับ ยาว1เมตรนะครับ เหมือนนักเรียนเอา วัตถุหนัก10ตันนะครับมาวางอยู่ในพื้นที่นี้นะครับ ดังนั้น10ตันก็คือโหถ้าเป็นรถเก๋งก็คือ10คันเลยนะครับ ถือว่าความดันที่เกิดจากอากาศเนี่ยสูงมากเลยนะครับ หลังจากนั้นเรามาดูความดันสัมบูรณ์นะครับคืออะไรก็คือความดันรวมนั่นเองนะครับ ก็คือเอาความดันบรรยากาศนะครับบวกกับความดันเกจนะครับ เป็นตามสมการนี้นะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับในข้อที่ 19 นะครับ น้ำทะเลมีความหนาแน่นนะครับ อันนี้คือตัวโรนะครับ ความดันบรรยากาศที่ระดับน้ำทะเลคือ1คูณ10กำลัง5นะครับ อันนี้คือ PA นะครับจงหาความดันสัมบูรณ์คือ P รวมก็ได้นะครับ อาจจะใช้ P เฉยก็ได้ PA บวก P เกตนะครับ PA คือ1คูณ10กำลัง5นะครับ บวก rho GH นะครับ โรคือความหนาแน่นนะครับ คูณ10คูณ R ที่ความลึก100 เมตรนะครับ10กำลังแล้วก็ ครูเอา10ไปคูณกับ ข้างหน้านะครับแล้วก็3 4 5ก็เป็น10กำลัง5เพื่อที่ครูจะหาตัวร่วมคือ10กำลัง5ออกมานะครับ ก็เป็น11นะครับ11.3 นะครับตอบข้อ3นะครับ สำหรับข้อนี้นะครับครูจะให้นักเรียนลองฝึกทำนะครับ ข้อ 20 นะครับจุดใต้น้ำจืดจุดหนึ่งนะครับมีความดันสัมบูรณ์นี่คือ P เฉยๆนะครับ หรือนักเรียนจะเขียน P รวมก็ได้นะครับ3คูณ10กำลัง5นะครับจงหาว่าจุดดังกล่าวอยู่ลึกจากผิวน้ำกี่เมตรนะครับจงหาก็คือหา h นะครับ ถ้าความหนาแน่นของน้ำคือ1คูณ10กำลัง3นะครับ ส่วนความดันบรรยากาศคือ 1.1 คูณ10กำลัง5ก็คือนี่คือ PA นะครับ ส่วนนี้คือโรของน้ำนะครับ มาดูตัวอย่างข้อถัดไปนะครับเรื่องของ ความดันเหมือนกันนะครับ น้ำและน้ำมันนะครับบรรจุอยู่ในหลอดแก้วรูปตัว U นะครับโดยน้ำอยู่ในหลอดแก้วทางขวานะครับ และน้ำมัน อยู่ในภาวะสมดุลกับน้ำและน้ำมันดังรูปนะครับ จงหาความหนาแน่นของน้ำมันนี้นะครับ ก็คือหาโรน้ำมันนั่นเองนะครับ ที่เป็นสี ดำๆนี่เป็นน้ำนะครับใสๆนี่เป็นน้ำมันนะครับ ก็บอกความสูงเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการอันดับแรกนะครับนักเรียนต้องตีเส้นนะครับที่อยู่จุดต่ำสุดของของเหลวให้ข้างล่างมันเป็นของเหลวที่เป็นชนิดเดียวนะครับก็คือเหลือเฉพาะน้ำนะครับ แล้วก็ตีเส้นแบบนี้ปุ๊บ อันนี้จุดนี้ ครูเรียกว่า P ซ้ายแล้วกัน จุดนี้นะครับ P ขวานะครับ ความดันสัมบูรณ์ของฝั่งซ้ายจะต้องเท่ากับฝั่งขวาเสมอนะครับ ที่ระดับเดียวกันนะครับ ก็เป็นตั้งไปเลย P ซ้ายเท่ากับ P ขวานะครับ อันนี้ความดันสัมบูรณ์นะครับ ดังนั้นเราต้องเขียนความดันบรรยากาศเข้าไปด้วยนะครับ อย่าลืมว่าความดันเกจคือครูเขียนไปเลยโร GH นะครับ แต่ว่าเป็นของน้ำมันนะครับ P ขวาก็คือ PA บวก โลน้ำ G แล้วก็ H น้ำนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ถือว่าตัดไปเลยนะครับ เรื่องของความดัน บรรยากาศ เพราะว่ามันเปิดเห็นไหมครับ มันเปิดทั้งสองด้าน แต่ว่าถ้าเกิดในโจทย์ ที่นักเรียนจะเจอในอนาคต ถ้าเกิดมันมี ครอบตรงนี้แล้วมีความดันตรงนี้ อันนี้ไม่ใช่ความดันบรรยากาศนะครับ ดังนั้นเราจะตัดแบบนี้ไม่ได้นะครับ ทีนี้มันตัดได้ก็ เราก็หา โลน้ำมันใช่ไหมครับ แต่ G ตัดไปได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้PA ตัดไปแล้วนะครับ โลน้ำ H น้ำนะครับ หาโลน้ำมันนะครับ หารด้วย H น้ำมัน โลน้ำก็คือ โลน้ำนะครับ ในโจทย์ข้อนี้ไม่ให้มานักเรียนต้องจำว่าความหนาแน่นของน้ำคือ 1,000 นะครับ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร นะครับ H น้ำก็คือ 0.3 นะครับ ส่วน 0.5 นะครับ เลื่อนจุดไปทางขวาเหมือนกัน จุดก็หายไปพร้อมกันนะครับ 515 52 10 600 นะครับ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ถ้าของเหลวที่จะลอยน้ำจะต้องมีความหนาแน่นที่น้อยกว่าน้ำนะครับ ก็คืออย่างน้ำมันเนี่ย ยกตัวอย่างคือความหนาแน่นที่ 600 นั้นน้ำมันจึงลอยเหนือน้ำนะครับ ถ้าวัตถุใดความหนาแน่นน้อยกว่า 1,000 ก็คือจะลอยน้ำนะครับ สำหรับข้อนี้นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับครูจะให้นักเรียนร่วมกันทำนะครับ โดยครูจะ ไกด์ให้ดูนะครับ ของเหลว3ชนิดนะครับ อยู่ในสภาวะสมดุลนะครับ ในหลอดแก้วรูปตัวยูดังรูปนะครับ ความหนาแน่นของของเหลวชนิดที่1นะครับ และชนิดที่2มีค่าเท่ากับ4คูณ10กำลัง3ตั้งเป็นโล1นะครับ โล2ก็ เท่ากับ3คูณ10กำลัง3ความหนาแน่นโล3คือเท่าไหร่นะครับ ก็คืออย่างที่ครูบอกใช่ไหมครับว่าเราจะต้องตัดจุดที่ ต่ำที่สุดที่จะกลายเป็นของเหลวเนื้อเดียวนะครับ ที่อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ P ซ้ายเท่ากับ P ขวานะครับ ดังนั้น การตั้งสมการน่ะ P ซ้ายมันมีอยู่2 มีอยู่ 2 ชนิดนะครับ จริงๆเนื่องจากว่ามันเป็นความดันบรรยากาศเท่ากันนะครับ ดังนั้นเราไม่ต้องเขียนในข้อนี้เลยไม่ต้องเขียนความดันบรรยากาศก็ได้นะครับ เขียนก็ไปเขียนเป็น P เกจของ 2 บวก P เกจของ 3 เท่ากับ P เกจ1เลยนะครับ P ความดันเกจก็คือ rho GH นะครับ ดังนั้น G ก็สามารถตัดไปได้หมดนะครับ แต่ความสูงเนี่ยนักเรียนจะต้องนับจนถึงขีดสีแดงนะครับ ก็คือนับจากอย่างเช่นโลH1 เนี่ยมันก็คือตรงนี้นะครับ H1 ให้นักเรียนลองวิเคราะห์ดูว่ามันเท่าไหร่นะครับ H2 ก็คือ ตามโจทย์ที่ให้มาเลยใช่ไหมครับ ก็คือ 6 เซนนะครับ ส่วน H3 ก็คือนับตรงนี้นะครับ H3 อันนี้ H2 นะครับ นักเรียนลองวิเคราะห์ดูนะครับ เราแทนค่านะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ